ครับ สวัสดีครับผม พบกับผมนายหมูกี้รีวิวนะครับผมอ้าวสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่น้องพ่อแม่ทุกคนนะครับผมนะ อ้าววันนี้ผมก็จะมารีวิวรถยนต์มือสองอีกตามเคยจากทางร้านเก่งรถบ้านนะครับผมมา รถที่ผมได้มารีวิวให้ทุกท่านดูวันนี้ เป็นรถเก๋งยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นของแบรนด์ Honda นะครับผมนะ เชื่อว่าเห็นรุ่นนี้ก็ต้องรู้จักกันเลยนะผมนะนั่นคือเจ้า Honda City นะผมนะ รถ 2008 จดปี 2009 นะครับผมนะ ตัวนี้ได้เป็น SV ตัวท็อปนะผมนะแม่ สีบรอนซ์สวยมากเลยนะครับผมนะคันนี้ให้ดูเต็มๆนี่ เอานะอ้าว อ้าวแล้วก็มาดูที่ไฟหน้าก่อนนะ ไฟหน้าโคมไฟก็เป็นไส้หลอดทั่วไปเลยอาจจะดูเหลืองนิดนึงนะ ถ้าว่าติหรือว่าอะไรถ้าเราซื้อไปเราบริการขัดไฟหน้าให้แล้วกันนะครับผมนะ ไฟตัดหมอกรุ่นนี้เป็นตัวท็อปมีไฟตัดหมอกเดิมแท้จากโรงงานให้เลยนะผมนะ เนี่ยกระจังหน้าเขาสวยนะผมนะเป็นสีเทาแล้วก็เป็นโลโก้ฮอนด้าเงาๆเลยนะผมนะดูไฟหน้าเขาเนินๆนะครับ แก้มข้างเดิมเห็นไหม แก้มข้างเดิมเลยนะ อ้าวแล้วก็มาดูแม็กกันเลยนะผมนะ เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับผมนะแม็กก็สภาพสวยอยู่ แต่ก็อาจจะมีการ เบียดฟุตบาทมานิดนึงนะผมนะรถมันก็หลายปีแล้วนะครับผมนะยางเป็นขอบ 16 นะผมนะล้อแม็กขอบ 16 นิ้วนะผมนะ เนี่ยกระจก ก็มีไฟเลี้ยวในตัวแม่เป็นแบบ LED ด้วยนะดีดีออปชั่นดีนะผมนะตัวนี้ ซื้อไปพร้อมใช้งานนะผมนะ Honda City นะผมนะ เอา น้ำมันนะผมนะน้ำมันที่รองรับเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น 9591 ถึง E 20นะครับผมนะแม่รองรับถึง E 20เลยตัวนี้แม่ดีดีดี เอาแล้วก็มาดูที่ด้านข้างกันนิดนึงเห็นไหม สวยๆนะผมนะคันนี้เป็นรถเก๋งที่น่าใช้มากๆเลยนะครับผมนะ อ้าวไฟท้ายไหม City รุ่นนี้เนี่ยมันจะมีอยู่2รุ่นนะผมนะ รุ่นไฟท้าย2ขีดกับรุ่นไฟท้ายขีดเดียวแต่ตัวนี้เป็นรุ่นไฟท้าย ขีดเดียวนะผมนะเพราะตัวนี้เป็นตัว รุ่นแรกนะผมนะก็จะเป็นอย่างนี้อ๋อมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มาดูที่เก็บของสัมภาระด้านท้ายเขาเลยนะครับผมนะ แม่ดีมากเลยนะครับผมนะตัวนี้มีเขาเรียกว่าอะไรนะกระบะ นะ แม็กไลเนอร์ไอ้น้อยๆนะผมนะวางไอ้อยู่ตรงท้ายเก๋งไว้นะครับผมแหมดีเวลาเราใส่ของอะไรพวกนี้มันจะได้ไม่เปื้อนนะผมนะถือว่าที่เก็บของสัมภาระเขากว้างมากเลยนะครับผมนะเห็นไหมกว้างมากๆเลยนะผมนะ สามารถใส่ของได้เยอะๆหรือว่าใครที่กำลังแบบ หารถเก๋งไว้ใช้สักคันอยู่แบบกลัวจะใส่ของไม่ได้เยอะๆนะต้องจัดคันนี้เลยเพราะว่ากว้างมากเลยนะใส่ของได้สบายนะครับผมนะเก็บของด้านล่างกันมีอะไรบ้างโอ้ตัวนี้มีแม่แรงมาให้1ชุดแล้วก็ยางอะไหล่แล้วก็มีที่ขันล้อมาให้1ชุดนะครับผมนะ ที่ดูส่วนประกอบของ ด้านท้ายนิดนึงเห็นไหมมันจะมีเม็ดอาร์คทุกจุดเลย ไม่มีการชนท้ายมานะครับผม นะครับ เอาให้ดูเม็ดอาร์คแล้วหมดนะเม็ดอาร์คตรงส่วนด้านท้ายนิดนึงเห็นไหมเม็ดอาร์คมีครบทุกจุดนะครับผมนะ คันนี้สภาพเดิมอยู่นะครับผมนะสภาพเดิมเลย เนี่ย อาจจะมีขี้นกนิดนึงนะผมนะ จะมีขี้นกนิดนึง เห็นไหมเม็ดอาร์คครบทุกจุดเลย ดูดีคันนี้นะ แล้วก็มาดูที่น็อตฝาท้ายกัน ฝาท้ายเนี่ยเป็นชิ้นเดิมนะผมนะเห็นไหมชิ้นเดิมได้ยังไงมีเม็ดอาร์คนะครับผมนะ เนี่ยให้ดูน็อตฝาท้าย นะผมนะโอเคสวยนะผมนะคันนี้เป็นฝาท้ายเดิมเลยนะ เห็นไหมฝาท้ายเดิม แล้วก็มาดูเบาะแถวต่อ2กันนะครับผมนะเป็นยังไงเนี่ย เปิดมาปุ๊บ นี่อ้าว ก่อนที่จะดูภายในนะผมนะ ให้ดูซอกหลืบตรงนี้ก่อน เนี่ยฝาประตูมันไม่อาร์คเห็นไหม เนี่ย รอยตอกตรงนี้มาให้จากโรงงานเลยคันนี้ นี่ฝาประตู เห็นไม่ชัดนะครับผมนะอ้าว แล้วก็มาดูที่ภายในก่อนแล้วกันนะ ภายในเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังด้วยนะครับผมนะเป็นเบาะหุ้มหนังอย่างดีเลยเห็นไหม ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นเบาะผ้านะนะดูแลรักษาง่ายแน่นอนเบาะหนังเบาะสภาพสวยนะผมนะนี่ ผมชอบอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีที่พนักพิงแขนได้ด้วยเห็นไหม มันมีที่พนักพิงแขนมาด้วยนะแล้วก็ใส่แก้วน้ำได้2ตัว ดูสภาพไปหนึ่ง เผื่อบางคนยังไม่รู้นะผมนะ ตัว SV เนี่ยเฉพาะตัวท็อปนะผมนะ รุ่นนี้เนี่ยมันมีฟีเจอร์หนึ่งที่บางคนก็อาจจะรู้แล้วหรือบางคนก็ยังไม่รู้นะผมนะ เห็นไหม มันสามารถพับเบาะได้ราบเลยนะครับผมนะใส่ของที่มีขนาดยาวนะครับผมนะ สามารถพับราบเรียบแล้วก็วางได้ยาวๆเลยครับผมนะเนี่ยออปชั่นดีแล้วผมนะ ตัวนี้มันจะได้ตัวเฉพาะตัวท็อปนะครับผมนะพับเบาะได้เนี่ยออปชั่นดีนะครับผมนะ พับเบาะไม่ได้อย่างเดียวนะครับผมนะเห็นไหมสามารถปรับเอนแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะปรับได้2ระดับเลยโอเคเห็นไหมครับออปชั่นดีคันนี้ ซื้อไปครบจบแน่นอนครับผม ในหลังคานิดนึง โอ้หลังคาก็ภาพสวยนะผมนะ แล้วก็มาดูที่คนขับกันบ้างนะผมนะเป็นยังไง เอาให้ดูแผงประตูแล้วกันแผงประตูสภาพสวยนะผมนะ มีรอยโรคมีรอยอะไรมีรอยโรคนิดนึง เอานะรถก็ 12-13 ปีแล้วนะครับผมนะมันก็ต้องเป็นธรรมดานะผมนะตามการลักษณะการใช้งานกระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้เฉพาะคนขับนะครับผมนะ แล้วก็มีสวิตช์ กระจกห้ามกระจกนะครับผมนะ แล้วก็มีสวิตช์กระจกพับไฟฟ้าแล้วก็กระจกปรับซ้ายฝาแบบไฟฟ้านะครับผมนะใช้งานได้ปกตินะผมนะระบบปัญหาไม่มีปัญหานะผมนะ ที่เปิดฝาด้านท้ายอยู่ตรงนี้เผื่อใครไม่รู้นะผมนะ ให้ดูเบาะสภาพคนขับโอ้โหเบาะแบบ สภาพสวยมากเลยนะผมนะฟองน้ำแน่นๆนะครับผมนะ สวยมากเลยคันนี้ได้เบาะหุ้มหนัง ดูดีคันนี้นะครับผมนะซื้อไปครบจบที่คันเดียวเลยนะครับผมนะ เห็นไหม เอา ให้ดูคอนโซลนิดนึง คอนโซลจะมีถุงลมนิรภัยไหมนะครับผมนะรุ่นนี้จะมีถุงลมนิรภัยมาให้2ตำแหน่งแล้วผมนะ แล้วเขาดูคนขับนะผมนะเนี่ย ตรงนั่งคนนั่ง1จุด ให้ดูวัสดุสวยๆนะผมนะเอาเปิดแกะให้ดูหน่อย เก๊ก็จะมีคู่มือ book service มาให้นะผมนะ โอเค แผงประตูตัวนี้ก็อาจจะมีลงมีลอกเนี่ยครับนะมันก็ตามกาลเวลานะครับผมนะรถมันก็12-13 ปีแล้วนะผมนะ ไปดูพลาสติกแต่ว่าตรงนี้ยังดูสวยนะผมนะอ่ะ เราก็มาดูเครื่องเสียงนะผมนะเครื่องเสียงเนี่ยเป็นเครื่องเสียงเดิมติดรถจากโรงงานเลยนะครับผมนะตัวนี้ รู้สึกว่ามันจะเสียบได้จาก AUX แล้วก็ช่องเสียบ USB แค่นั้นนะครับผมนะ AM มันใช้งานได้ปกตินะ แต่ไม่รองรับ CD นะครับผมนะ แอร์ ก็เป็นแบบบิดทั่วไปใช้งานง่ายๆนะครับผมนะตัวนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมนะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะผมนะตัวนี้เห็นไหม สภาพเกียร์ดูดีมากเห็นไหมวัสดุพวกนี้เงินเนี่ย ไม่ค่อยลอกเท่าไหร่นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบขับนะผมนะว่าการขับขี่เขาเป็นยังไงนะผมนะ อ้าว แล้วก็มาดูที่พวงมาลัยกันนะผมนะโอ้โหอันนี้ลอกเลย นะผมนะ แล้วก็ถุงลมมาให้คนขับมาให้นะครับผมนะแล้วก็ไปสองตำแหน่งกับคนนั่งนะผมนะ คันนี้มีพวงมาลัย multifunction มาให้ด้วยนะครับผมโอ้ option ดีแล้วก็มีไฟ shift บวกลบมาให้นะผมนะ ทั้งสองข้างเลยนะผมนะนี่ อ้าวเราก็มาดูที่เกจวัด เลขกิโลกันแล้วผมนะว่าเท่าไหร่ คันนี้วิ่งได้150,000นะครับผมนะ ไม่150,000นะผมนะคันนี้อ๋อก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะถือว่าพอดี นะครับผมนะ แล้วก็มาดูที่ขนาด ภายในเครื่องยนต์กันเลยนะครับผมนะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับผมนะแรงมาที่120แรงนะครับผมนะไม่มีรอยยงรอยเยิ้มเลยเห็นไหมเครื่องยนต์สภาพสวยมากเลยนะครับผมนะ เนี่ยส่องให้ทุกคนดูนะ รถก็สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะ เอาให้ดูซอกหลืบนิดนึง นะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นนี้จะได้เป็นระบบเบรกแบบ ABS นะครับผมนี่คือโมดูล ABS นะครับผมนะ ก็มาดูส่วนประกอบของตัวรถนะครับผมนะเห็นไหมครับน็อตหัวเบ้าโช้คมีเม็ดอาร์คนะครับผมนะสภาพเดิมเห็นไหมมีเม็ดอาร์คทุกจุดเลย เนี่ยดูหยิกซิลิโคนนะครับผมนะเป็นรอยเล็บเลยนะครับผมนะ แสดงว่าส่วนนี้ยังไม่เคยทำสีนะครับผมนะ เห็นไหมเม็ดอาร์คครบทุกจุดเลยอันนี้สภาพสวยๆน็อต แก้มข้างฝั่งนี้ยังไม่มีการถอดนะครับผมนะเห็นไหม เนี่ยไล่มา เนี่ยเม็ดอาร์คเห็นไหม เนี่ยเม็ดอาร์คนะโครงสร้างกระบะตัวรถสวยนะผมนะคันนี้ นะ แต่ว่าน้องคันนี้อาจจะมีรอยขันนะผมนะมีการเก็บสีเป็นบางจุดนะผมนะ แต่ว่าให้ดูสภาพซอกเห็นไหม ซอกพวกนี้เดิมนะผมนะ แต่ว่าฝากระโปรงอาจจะมีรอยขันนะผมนะ อาจจะมีขันไปเก็บสีเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะ เพราะรถมือสองก็เป็นธรรมดานะผมนะที่เราต้องขัดเก็บสีเพื่อความสวยงามแก่ตัวรถนะครับผมนะแต่เราประกันแล้วว่ารถคันนี้โครงสร้างตัวทำเดิมนะครับผมนะ เห็นไหมครับนี่สติ๊กเกอร์ถุงลม แล้วก็น้ำยาการใช้ปรับน้ำยาแอร์ก็มีมาให้นะครับผมนะ ฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆเลยนะผมนะเดิมๆจากโรงงานเลยเห็นไหมมีเม็ดอาร์คครบทุกจุดนะครับผมนะ เนี่ย มาสติกเกอร์คำเตือนต่างๆแล้วก็สติกเกอร์มอกนะครับผมนะ รถคันนี้ถือว่าสภาพ
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์กันเลยนะครับผมนะ สตาร์ทกันเลยโอ้โห เอาดูเกียร์วัดน้ำมันเครื่องนะผมนะ โอ้เห็นไหมเกียร์วัดน้ำมันเครื่องอยู่นี่ โอ้โหเครื่องแรงนะผมนะ VTEC เปิดโลกเปลี่ยนนะครับผมนะเร่งเครื่องไม่แน่ โอ้นะครับโอ้เครื่องแรงเครื่องแรงนะผมนะ VTEC เปิดโลกเปลี่ยนนะครับผม
สำหรับใครกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้ภายในครอบครัวอยู่ต้องจัดเลยนะครับผมนะคันนี้เพราะว่าเป็นคันเดียวเป็นรถคันเดียวที่บ้านก็ได้นะครับผมนะ ถ้าคุณไม่ได้ขนของอะไรนะครับผมนะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนี่ก็ถือว่ากว้างที่เก็บของสัมภาระก็สามารถพับเบาะได้เพื่อเพิ่มขนาดที่เก็บของสัมภาระก็ได้นะครับผมนะ สำหรับเจ้า Honda City คันนี้ผมขอเปิดราคาเลยแล้วกันนะครับผมนะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 260,000 บาทแล้วนะครับผมนะย้ำอีกครั้ง 260,000 บาทนะครับผมนะซื้อสดลดราคาได้เลยนะครับผมนะบริการหลังการขาย 90 วันนะครับผมนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนจากร้านให้เลยนะครับผมนะคันนี้ซื้อไปบริการหลังการขายด้วย
เอาตอนนี้ผมก็อยู่ภายในของเจ้าซิตี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบขับกันเลยนะผมนะ เนี่ยเราเข้าเกียร์กันเลยเกียร์ออโต้นะผมนะเนี่ยเข้าง่ายขับง่ายไป ดูอัตราเร่งกันนะครับผมนะว่ารถเป็นยังไง ตัวนี้มาได้เครื่อง1,500แล้วผมนะผมว่ามันก็น่าจะแรงอยู่นะ ไปกันเลยทุกคน โอ้รู้สึกว่า VTEC กำลังเปิดนะผมนะ VTEC กำลังเปิดเนี่ยตรงนี้มันจะมีไฟ shift ให้เล่นด้วยเห็นไหม ตัวนี้มันจะมีไฟ shift ให้เล่นด้วยเห็นไหม แรงนะผมนะคันนี้ VTEC เปิดลูกเปลี่ยนนะผมนะ สภาพภายในการขับขี่ผมว่าดีมากเลยเห็นไหมช่วงล่างอะไรพวกนี้เนี่ย นะผมนะใครที่เป็นคนชอบเครื่อง1,500อยู่แล้วนะต้องจัดเลยคันนี้เนี่ย ต้องมาลองต้องมาทดสอบขับเองนะผมนะว่าการขับขี่เป็นยังไงนะผมนะถ้าจะมาทดสอบรถหรือว่าจะมาดูรถที่ร้านเราก็อยู่ที่บ้านหนองขวางตำบลหนองขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับผมนะร้านติดถนนเลยติดถนนชยางกูลเลยนะครับผมนะถนนนครพนมท่าพนมเลยนะครับผมนะ ก่อนมาก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์ตรงที่ผมขึ้นไปตรงหน้าจอแล้วนะสามารถโทรมาได้เลยนะผมนะ เดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดู ลองเข้าโค้งให้ดูนะว่าเป็นยังไง ขับ 70-80 เสียงเนี่ยสบายสบายเลยนะวันนะคันนี้เดินทางไกลก็สบายเบาะเขาอะไรพวกนี้มันใหญ่เวลามันนั่งมันสบายมากๆเลยนะผมนะ เห็นไหมผมบอกไป VTEC เปิดลูกเปลี่ยนเลยคันนี้ แป๊บเดียว100แล้วนะครับผมนะ เห็นไหม การขับขี่นุ่มนิ่มมากเลยคันนี้นะครับผมนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมนะ Honda คลิปนี้ผมพาไปทดสอบขับเจ้าคันนี้แล้วนะครับผมนะถ้าสนใจรถยนต์มือสองสามารถทักแชทได้ที่เฟซบุ๊กเก่งรถบ้านนะครับผมมาเดี๋ยวผมทิ้งไปตรงหน้าจอตรงนี้นะครับผมนะ ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับผมนะช่วยกันกดติดตามช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยครับที่รับชมและรับฟังครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวผมขับรถกลับบ้านก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวออกตัวไป แรงมาก